ขอขอบคุณวิดีโอจากคุณแลนเซอร์
โอ้ยหิวเว้ยหิว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีซ้ายขวาปลอดภัย
โอ้ ยกระสุนกระสุนลาบซอยจุโอ้ยบันดาสับเลยเฮ้ย
เฮ้ย มึงใครอะชิบหายแล้ว เตรียมตัวก่อนกูเฮ้ยฮึบมา
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ไม่เข้าหรอก
เฮ้ย ได้ไงอะโอ้ย ไอ้กูเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยไม่เข้าหรอกน้อง
เฮ้ยมันแข็งจังวะ
เฮ้ย อย่าหวัง
โอ้ยเอาเชี่ยแม่งคุยกลับก่อนดีกว่าโอ้ย
เฮ้ย
สปริง
ไอ้ไม่ได้กินผมหรอก
เฮ้ยกูเพนเพนเพนโอ้ยเหนื่อยกูเหนื่อยกูศูนย์อุ้ยจักรสีอุ้ย ได้คือกันละมามึงมาบักควยมึงมา
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยได้ไม่เข้าสิ
กับกู
โอ้ยไม่เข้าโอ้ยทำไมเข้า โอ้ยจะไหนไม่เข้าสิ เฮ้ยได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยแม่ง ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงกินเหี้ยอะไรแข็งจังไอ้สัตว์เรื่องเหล็กนี่โอ้ยแล้วนี่
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้ โอ้
ตีน โอ้ยกลับลาบซอยจุมือนี่
กูตายยังไม่ไว้หน้ากูอีก ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากคุณ RanZer นะครับผม